สวัสดีครับ ผมแจ็ค s dimension นะครับสำหรับ Notebook Today ในวันนี้ครับ ผมจะพามารู้จักครับกับตัว ASUS VivoBook สิบห้า OLED นะครับกับรหัสรุ่น X หนึ่งห้าศูนย์สอง ZA OLED ห้าสี่สอง WF นะครับก็ต้องบอกว่าโน้ตบุ๊กหน้าจอ OLED เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเภทนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยอยากให้ผมแนะนำเหมือนกันนะครับกับโน้ตบุ๊กหน้าจอ OLED แบบนี้นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับก็แน่นอนว่าเป็นซีรีส์ VivoBook สิบห้า OLED นะครับก็มาในราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กจอ OLED นะครับราคาเริ่มต้นนะครับในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะครับกับตัว ASUS VivoBook สิบห้า OLED ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นแหละที่เน้นนะครับใช้งานทั่วไปนะครับงานกราฟิกเบื้องต้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันกับตัว ASUS รุ่นนี้นะครับส่วนตัวสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับตัว Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองห้าศูนย์ เอช นะครับเป็น ซี พี ยู สิบสอง Core สิบหก Thread นะครับ RAM นะครับมาพร้อมกับ RAM on board มา หนึ่ง ช่องนะครับแล้วก็ใส่แยกมาอีก หนึ่ง ช่องนะครับส่วนตัวความจุครับก็มาพร้อมกับความจุที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับเป็นตัว เอ็ม ทู พี ซี ไอ อี นะครับเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ Office แท้ สองพันยี่สิบเอ็ด มาให้นะครับการเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi หก นะครับ Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับแบตเตอรี่ สาม เซลล์ ห้าสิบ วัตต์ hour นะครับแล้วก็ในเรื่องของการรับประกันได้เป็นประกัน สอง ปี On Site Service นะครับแล้วก็มีในเรื่องของประกันอุบัติเหตุ หนึ่ง ปีแรกนั่นเองครับดีไซน์หลักๆของรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับสี Transparent Silver นะครับก็ต้องบอกว่าสีนี้เนี่ยน้อยรุ่นเหมือนกันที่จะมีให้นะสำหรับโน้ตบุ๊ก ASUS นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำหมดนะพวก Indian Black อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับสี Silver นะครับก็จะให้สีเป็นโทนสว่างนะครับส่วนหน้าจอครับก็แน่นอน VivoBook สิบห้า ครับก็เป็นหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับความละเอียด Full เอช ดี นะครับขอบเขตสีเนี่ยเป็นตัว DCI พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของตัวชัตเตอร์ปิดกล้องด้านบนด้วยนะครับขอบจอก็ถือว่าค่อนข้างบางครับตามสไตล์ของซีรีส์ VivoBook นะครับแล้วก็จอของเขาเนี่ยก็สามารถกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับในด้านไฟคีย์บอร์ดก็มีมาให้นะครับแล้วก็น้ำหนักโดยรวมก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กิโลกรัมนั่นเองครับสำหรับในเรื่องความคุ้มค่าของรุ่นนี้นะครับก็แน่นอนนะตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กจอ OLED นะครับที่เน้นใช้งานได้หลากหลายประเภทเหมือนกันกับ ซี พี ยู ไอ ห้า หนึ่งสองห้าศูนย์ เอช แบบนี้นะครับก็งานทั่วไปงานกราฟิกตัดต่อนะครับรวมถึงแต่งรูปแต่งสีต่างๆนะครับตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าเขามาพร้อมกับจอที่ได้ขอบเขตเป็น DCI พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะโดนใจสายกราฟิกเลยทีเดียวนะสำหรับตัวนี้แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเบากับโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วแบบนี้นะครับแค่ประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กิโลกรัมก็ถือว่าค่อนข้างเบาเหมือนกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว ยู เอส บี Type A ก็มีให้ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับแต่ว่าด้านซ้ายก็ยังเป็น ยู เอส บี เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ อยู่สำหรับตัวนี้นะครับแต่ถ้าจะให้พูดถึงโดยรวมนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะโดยเฉพาะคนที่ชอบหน้าจอสีสันสดๆนะครับอย่างจอ OLED แบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับ VivoBook สิบห้า รุ่นนี้นะครับมาในราคาที่ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะตอนนี้ OLED เนี่ยถ้าเราไม่นับรุ่นนี้นะครับก็จะเริ่มประมาณสัก ยี่สิบเก้า สามหมื่น อะไรแบบนี้หลายๆรุ่นจะเริ่มที่ประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าก็แน่นอนแหละว่าเขามาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่ค่อนข้างใหม่นะครับอย่าง Intel ก็จะเป็น Intel Core Ultra ต่างๆนะครับอย่าง เอ เอ็ม ดี ก็เป็น Ryzen แปดพัน Series อะไรก็ว่าไปสำหรับหน้าจอ OLED นะครับแต่ว่ารุ่นนี้ก็เป็น ซี พี ยู ที่ไม่ได้ใหม่มากนะครับแต่ยังคงได้ประสิทธิภาพที่น่าสนใจอยู่นะสำหรับปลายปี สองพันยี่สิบสี่ แบบนี้นะครับกับราคาแค่ สองหมื่นสอง พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับก็ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กหน้าจอ OLED นะครับในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่ก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจนะครับกับหน้าจอ OLED แบบนี้ ซึ่งก็แน่นอนแหละว่าสีจะค่อนข้างน่าพอใจกว่าหน้าจอที่เป็น ไอ พี เอส นะครับโดยเฉพาะในเรื่องโทนสีดำหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าหน้าจอ OLED เนี่ยเขาก็จะแสดงได้ดำสนิทกว่านั่นเองนะครับสำหรับตัวหน้าจอ OLED แบบนี้ครับหลักๆของรุ่นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็มาแนะนำกันแบบเบื้องต้นนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กหน้าจอ OLED ในราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กหน้าจอ OLED นะครับในราคาที่ไม่สูงมากนะครับตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่นะครับสำหรับในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ แบบนี้นะครับในคลิปนี้ผมแจ็ค Dimension ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วครับส่วนคลิปหน้าครับผมจะมีโน้ตบุ๊กอะไรมาแนะนำมีโน้ตบุ๊กอะไรมานำเสนอกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ